ไม่เข้าใจว่าทำไมวันเกิดลูกพี่ต้องมาขอเงินพ่อหนู
พ่อเพราะว่าพ่อเขาบอกว่าถ้าคุณกาถ้ากินอะไรหรืออะไรยังไงนะถ้าดูแลเมียผม
ไม่แต่มันในความเป็นจริงพี่ก็ไม่สมควรแบบนี้เหมือนพี่เรียกเก็บใต้โต๊ะเลยอะหนูคุยตรงๆนะแต่ถ้าว่าพี่จะขอเนี่ยเอ้ยหนูเออนะขอเดือนเท่านี้นะแล้วเออดูแลลูกเออดูแลให้แหละเออหนูก็ไม่ว่าถ้าดูแลจริงๆอะนะแต่ว่าเหมือนพี่ก็ไม่ได้ดูแลอะไรแม่หนูเลยเสื้อแขนยาวที่บอกว่าซื้อเอาเงินที่พ่อไปซื้อก็ไม่ได้ซื้อให้แม่ก็ได้เสื้อหลวงปกติเลยแล้ววันเกิดลูกนะวันเกิดพี่ประภาลูกพี่ประภาพรเนี่ยทำไมต้องมาขอเงินพ่อหนู
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อ่า อ่าโอเคอ่ะฟังอันนี้ก็อันนี้น้องพูดเนี่ยพี่ก็ยอมรับว่าวันนั้นขอ อันนี้พูดเปิดอกเลยนะว่าขอว่าซื้อไอ้วันเกิดนะอะไรเงี้ยแกก็โอนมาให้
ว่าในส่วนเรื่องที่ว่าดูแลอ่ะหนูอยากรู้ว่า
ก็บอกว่ายัง
พี่ประภาพรได้ดูแลแม่หนูบ้างไหมเอาเงินพ่อหนูไปอ่ะแล้วหนูก็โอนไปด้วยหนูก็งงว่าเอาทำไมต้องให้หนูโอนเงินไปให้ผู้คุมแล้วน้องชายหนูก็โอนไปชื่อนะแล้วอีกทุกอย่างอ่ะคือหนูก็เลยแบบไม่เข้าใจไงว่าเอาแล้วเรื่องวันเกิดเนี่ยลูกหนูมันส่งบันทึกเสียงมาถ้าน้าอยากฟังหนูเปิดให้ฟังก็ได้นะว่าขอเงินพ่อหนูค่าเค้กอ่ะ
อ่ะหนูก็
แล้วหนูเป็นคนโอนไปเนี่ยแหละ1,000ค่าเค้กอ่ะ
เออเออเอออันนี้ ไม่ต้องอุบไม่ต้องแม่นหรอกก็คือคุยกันเลยว่าวันนั้นจริง
ให้แม่ แล้วเขาโดนสอบมาหลายครั้งแล้วเขาเส้นใหญ่มากเขาก็หลุดตลอด แล้ววันนี้ตอนเช้าเขาก็ให้ผู้ชายซึ่งบอกเป็นแฟนเขาโทรมาคุยกับหนู
อืม
ให้เรียกหนูออกไปแต่หนูบันทึกเสียงไว้นะคะ
อืม
เพราะหนูคิดว่ามันไม่ใช่แล้วอะยิ่งนานนานไปยิ่งมาขอเงินขอเงินอย่างเงี้ยค่ะ
3 นาที เลยไม่รู้อันไหน
ที่คุณแม่ถูกกลั่นแกล้งจากผู้คุมเรือนจำอะไรฮะ
ผู้คุมขอเรียกเงินค่ะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้หน่อยได้ไหม
ก็คือแม่ติดคุกไปอยู่ในเรือนจำใช่ไหมคะก็ทางผู้คุมโทรมาเบอร์พ่ออะค่ะ ก็ขอเรียกเงินมาตลอดวันเกิดลูกเขาก็ให้หนูโอนเงินไปให้1,000เขาหนูถามเขาว่าค่าอะไรเขาบอกค่าเค้กลูกเขาอะค่ะ และเขาบอกว่าแลกกับการดูแลแม่อะค่ะอยู่ข้างในเขาจะดูแลแม่ให้แบบให้อยู่ข้างในดีที่สุดแล้วก็จะหาแบบเบาๆพับถุงพับผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แม่ ค่ะก็
และที่ผ่านมาคุณแม่อยู่ดีหรือเปล่าครับในเรือนจำ
ไม่นะคะแม่อยู่เหมือนคนปกติแล้วมีคนเพิ่งจะออกมาจากคุกอะค่ะเขามาถึงที่เลยนะคะมาหาพ่อหนูมาบอกว่าอย่าให้เงินกับคนชื่อประภาพรนะคะ ค่ะผู้คุมคนนี้เขาเรียกเก็บเงินเขาโดนสอบหลายครั้งแล้วแต่เขาก็หลุด เขาพูดแบบนี้เลยนะคะ
เราให้เงินไปค่าอะไรอะครับ
ก็คือเหมือนกับแบบแลกกับการที่เขาดูแลแม่หนูอะค่ะเขาบอกแบบนี้แล้วหนูก็หวังว่าเงินที่พ่อให้ไปก็จะดูแลแม่แบบดีแต่ก็ไม่เลยค่ะก็ดูแลเหมือนคนปกติทั่วไปเลย ขนาดแม่หนูเป็นโควิดเมื่อ12มีนานะคะเขาก็ไม่โทรมาบอกพ่อหนูนะคะพอดีเมื่อวานหนูโทรเข้าไปที่หน้าเรือนจำเขาบอกหนูถึงได้รู้ค่ะ
เรื่องเงินที่เราเสียไปเขาอ้างว่าไปทำอะไรครับ
ก็คือหนึ่งเลยเขาเอาไป500ใช่ไหมคะเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อเสื้อแขนยาวเอาเข้าไปให้แม่ในเรือนจำแต่คนที่ติดคุกด้วยกันกับแม่เขาออกมาเขาก็บอกว่าแม่ก็ได้ของหลวงปกติเลยค่ะ ไอ้เรื่องที่เขาเอาเงินเราไป500แล้วบอกว่าจะซื้อให้ก็ไม่เป็นความจริงค่ะ
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นนี่รู้สึกยังไงฮะที่เราถูกกระทำอย่างนี้
หนูรู้สึกว่าไม่โอเคค่ะแล้วก็เป็นภัยกับประชาชนด้วยถ้าเขาทำแบบนี้สัก100คน ก็แย่ค่ะสำหรับหนูหนูไม่โอเค
อย่างแรกเลยนะครับ รู้สึกแย่มากเลยนะ แล้วเงินที่ไปเรียกรับจากเขาเนี่ยเขาทำอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้10 บาทกว่าบาทเท่านั้นเอง เก็บเขา500 200 1,000 บาทมันเยอะนะสำหรับคนที่มีรายได้แค่ประมาณวันละ300กว่าบาทเนี่ย ทีนี้นะครับหลังจากนี้เนี่ยการที่เราเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายแล้วเราเรียกรับเงินเนี่ยนะครับ มันมีความผิดตามกฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันพรุ่งนี้จะเอาทั้งครอบครัวเนี่ยไปร้องที่กระทรวงยุติธรรมก่อน เพื่อจะได้มีการคุ้มครอง ผู้คุมขังที่แม่เขาที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ผมไม่อยากฝากถึงเจ้าหน้าที่ ผมอยากฝากถึงผู้บริหารมากกว่า ว่าช่วยดูคนที่ไม่ดีเอาออกไปจากระบบให้หน่อย เพราะผมเจอเยอะเหลือเกิน ผู้คุมดีๆก็มี แต่ผู้คุมที่ไม่ดีอย่าเอาไว้ครับ มันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นๆเขา ข้อหาที่หนักที่สุดนะครับ ก็คือเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับสินบน เรียกรับเงินนะ เพราะเงินเข้าบัญชีตัวเองนะ โหหลักฐานมันโอนเข้าไปเป็นสลิปเนี่ยมันค่อนข้างชัดมาก ซึ่งความผิดเหล่านี้นะครับ อัตราโทษในข้อหาที่หนักที่สุดนั้นคือจำคุกตลอดชีวิต ถ้าใครที่เป็นเหยื่อหรือเคยจ่ายเงินให้กับผู้คุมรายดังกล่าวให้ติดต่อเข้ามาด้วยนะครับ จะได้มาเป็นผู้เสียหายร่วมกันมาเป็นพยานให้กันว่า ผู้คุมรายนี้มีพฤติกรรมแบบนี้